ที่จังหวัดชลบุรีกันนะครับคุณผู้ชมด้านทางนายกอบจ.ชลบุรีคุณวิทยาคุณปลื้มนี่ออกมาโพสต์ล่าสุด list มาเลยสถานที่ต่อไปนี้คือสถานที่เสี่ยงใครที่ไปที่ต่อไปนี้มาในเวลาที่เขาบอกนี่กรุณารีบไปตรวจเลยนะครับวันเวลาที่เขาประกาศพร้อมกับสถานที่ที่คุณผู้ชมเห็นนี่ออกมาจากทางเพจ Facebook ส่วนตัวของคุณวิทยาคุณปลื้มนายกอบจ.ชลบุรีโดยบอกว่าสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีประกาศสถานที่เสี่ยงวันที่ 12 มกราคมฉบับที่ 33 นะครับใครไปที่เหล่านี้มาในเวลาเหล่านี้ถ้าคุณมีอาการผิดปกติทางระบบทางเดินหายใจภายใน 14 วันนับจากวันที่ไปมาติดต่อโรงพยาบาลรัฐในพื้นที่ของท่านทันทีหรือโทรสายด่วน 038119777 มีอะไรบ้างร้านอาหารญี่ปุ่นบุฟเฟ่ฮารุเจแปนิสบุฟเฟ่อยู่ที่ถนนพัทยาสาย 3 ซอย 1 อำเภอบางละมุง วันที่ 27 ธันวาบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 ร้านเพลินบาร์ 168 สัตหีบ 28 ธันวา 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนบ้านแม่หญิงสุภาการถนนบ่อทองคลองยาง 30 ธันวาถึง 1 มกราคมคลินิกอายุรกรรมหมอชัชวาลที่ศรีราชาอันนี้ 7 มกรา4 โมงบ่าย 4 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มงานศพที่วัดศรีมหาราชาตำบลศรีราชา 8 มกราทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่ม คลินิกเฉพาะด้านเวชกรรมหูคอจมูกหมอสมศักดิ์ที่ถนนเจิมจอมพลศรีราชาทั้งวันที่ 8 แล้วก็วันที่ 9 มกราคมนะครับและสุดท้ายท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตโรบินสันศรีราชา 9 มกราคมบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นใครที่อยู่ในไทม์ไลน์สถานที่วันเวลาเหล่านี้สังเกตอาการแล้วก็ไปตรวจซะนะครับ
ใช่ค่ะ บางคนบอกว่าไปสถานที่ที่ว่านี้ แต่ว่ายังไม่ได้มีอาการอะไร ไม่ได้เจ็บคอ ไม่ได้มีไข้ แต่ถ้าเกิดว่าไปตามสถานที่ที่ว่านี้แล้วต้องกักตัวก่อนอย่างน้อย 14 วันนะคะ
ใช่
นี่เป็นสถานที่เพิ่มเติมที่ประกาศล่าสุดค่ะ 12 มกราคมค่ะนี่ค่ะที่ต้องใครอยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรี แล้วก็ต้องระมัดระวังกันเพิ่มเติมด้วย ที่อยู่ก็คือตามหน้าจอเลยนะคะ ใครที่เดินทางไปทั้งเซเว่นอีเลฟเว่นไปทั้งเซ็นทรัลเฟสติวัลพัทยาบีชไปถึงตลาดรวมถึงร้านต่างๆ ที่ขึ้นอยู่ไทม์ไลน์นับว่าเป็นสถานที่เสี่ยงทั้งหมดด้วยนะคะ ตรวจสอบแล้วก็เช็คกันด้วยในพื้นที่จังหวัดชลบุรีใครไปสังเกตอาการตัวเองอย่างน้อย 14 วันด้วยค่ะ ต้องบอกว่าที่ชลบุรีอีกหนึ่งจุดที่น่าเป็นห่วงคือศรีราชานะคะที่มีโรงเบียร์นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นคลัสเตอร์แหล่งใหญ่เหมือนกันทำให้สถานการณ์ภาพรวมในชลบุรีตอนนี้ก็ยังไว้วางใจไม่ได้ค่ะ
ครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ